สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABALM Mobile INFINITECOMBO นะครับอยู่กันกับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า อี พี ที่ สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็จะมีเปิดกล่องลอยกระทงด้วยนะครับ เป็นเกมต่อเนื่องจากกิจกรรมอ่าฮาโลวีนนะ ซึ่งดูจาก rate drop แล้วนะครับ ผมนั่งดูอยู่ว่านั่งเช็คอยู่ ก็รู้สึกว่า rate drop ค่อนข้างยากนะ rate drop ค่อนข้างยากนะครับ ไม่รู้ว่าข้ามคืนมาคืนหนึ่งจะเปิดได้กี่กล่อง วันแรกเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าวันแรกมันได้น้อยอะไรเงี้ยนะ วันต่อไปอาจจะแบบสองวันเปิดครั้งอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าใจก็อยากเปิดทุกวันนั่นแหละนะครับ เผื่ออยากได้ เผื่อได้แหวนวันเกิดมาใช้เป็นวันๆไปนะครับ โอเค ไปไปดูที่กล่องแรก ไม่ใช่กล่องแรกดิ เออ จอแรกกันนะครับ จอแรกจอนี้นะครับ เดี๋ยวลุ้นของกันก่อนเนาะ ได้มาทั้งหมด firework นะครับ ห้าสิบหก อัน ใช้แรกนะครับ หนึ่ง หนึ่งกล่องเนี่ยก็คือใช้ ห้า อัน ก็คืออันนี้ ไอ ดี นี้จะเปิดได้ สิบเอ็ด กล่องนะครับ ก็ถ้าเปิดได้ ไอ ดี ละ สิบ กล่อง สมมุตินะ ก็จะได้ประมาณวันหนึ่ง ห้า ห้า ยี่สิบห้า เอ้ย ไม่ใช่ สิบห้า ห้าสิบ วันหนึ่ง ห้าสิบ กล่อง โอเคนะ สามารถเปิดทุกวันได้นะครับ เดี๋ยวตอนกลางวันจะไม่เปิดแล้วกัน จะเก็บไว้เปิดให้เพื่อนๆดูด้วยกันแบบตอนเช้าแล้วกันนะครับ จะได้แบบเยอะๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ไอ ดี แรกของไม่มีอะไรนะครับ ผ่านไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกล่องลอยกระทงกันนะครับ เอ่อ ลอยกระทงหรรษา เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้คลิกเลยแล้วเนี่ย อันนี้จะใช้เป็น Moonlight นะครับ Moonlight จะ drop ที่ดันเล็กๆเนาะ ส่วนอันนี้จะใช้ firework คือสิ่งที่เรามีนั่นแหละนะครับ ใช้หินขาวสามเม็ด แล้วก็ โอ้ ใช้แค่หินขาวสามเม็ดนะครับ ไม่ได้ใช้หินแดงเนาะ แต่ว่า Moonlight ใช้หินแดง โอเค สิบเอ็ด กล่องนะครับ รวดเดียวเลยนะ ไป ลุย เอ้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ วันแรกว่ะ เอาเรื่องอันนี้อะไรไม่รู้ อ้าว costume แอมหก สามวัน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ อันนี้คือของแท้นะเนี่ย ได้คุ้มไม่ทิว หลายพัน คือ คือ คือแบบว่า <laughs> ตกใจเพราะว่า คือเปิดวันแรกเราได้เลย <laughs> คุ้มไม่ทิวก็ประมาณสามสี่พัน เออ แต่จริงๆตัว ตัวนี้อาจจะ อาจจะใช้นะครับ มันเป็นตัวไก่ที่แบบว่าของไม่ได้เยอะ เลขเพิ่ง สามแสนสี่ เองอาจจะใช้ เฮ้ย ดีว่ะ ได้คุ้มมิทิวมาใช้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ของ เอ แซด Random นะครับ เงินตั้งแต่ ห้าแสน ถึง สามล้านนะ ถ้าตามที่อ่านได้ เจ็ดแสน นะครับ ก็โอเคนะ เฮ้ย เราได้คุณไม่ถือแต่ ไอ ดี แรกเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ ผ่านนะครับ ไอ ดี แรก ถือว่า ถือว่าดี ถือว่าดี อย่าเพิ่งชม เพิ่ง ไอ ดี แรก ไปกันต่อ ไอ ดี สอง ไอ ดี สอง บอทที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส้มนะครับ ก็คือ ไอ้นี้นี่จะได้เป็น Moonlight นะ จะได้เป็น Moonlight นะครับ เดี๋ยวดูของ drop ก่อนละกัน อันนี้ Firework ไม่ใช่นะ Firework มัน drop ร้อยบอทร้อยสามสิบไว้ น่าจะ สองสามรอบ Moonlight จะอยู่ข้างๆกันนี่หว่า ลืมไป Moonlight ได้ สี่สิบเอ็ด อันนะครับ สี่สิบเอ็ด อันก็ แปด กล่องปะ ตัวนี้ได้ แปด กล่องนะครับ ส่วนของ drop นี่กำไรสักอัน ไม่มีกำไรเขียวเลยนะครับ ไป ตัวนี้จะได้แลกเป็น Moonlight นะ Moonlight ถ้าเป็นใบจะเป็นใบขั้น medium ขั้น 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 medium ขั้น high ก็คือขั้นส้มขั้นแดงนะครับ แต่ถ้าเป็น อ่า ของตัว Firework เนี่ยจะเป็น ขั้นแดงขั้นขาว อ้าวทำไมมันได้แค่นี้วะ หินแดงผมหมดเหรอ หินแดงผมหมดจริงด้วยวะ <laughs> ซื้อหินแดงก่อน ขาดไปสอง สองกล่องนะ โอ้โห ต้องได้ซื้อหินแดงมาเปิดนะครับ ธรรมดาซะที่ไหน ไม่ใช่หรอก ดัน บอลส้มมันไม่ค่อย drop หินแดงเท่าไหร่นะครับ drop หินแดงน้อย ขาดสี่เม็ดมั้ง ซื้อมาเลยหกเม็ด โอเคนะครับ แปดกล่องรวดเดียวไป ได้กล่องสุ่ม M มาสองกล่องนะ เออ ผมว่ารอบนี้เขาคิดค่อนข้างดีนะ มันมีกล่องสุ่ม M มาให้ด้วยก็คือ มันเอาไปต่อยอดลงดันต่อได้นะครับ ซื้อคราฟดันต่อได้ ถึงจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็เถอะ ตัวนี้ได้ ห้าแสน กับ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ก็คือได้สองล้านอะ ก็ซื้อดันได้ บอลส้มซื้อได้อีกสี่รอบอะไรเงี้ย แต่ว่าบอลส้มคือมันได้กำไร เอ แอล แซด อยู่แล้วนะ ไม่ได้ซีเรียส ถ้าสมมติว่าดันอื่นๆที่มันขาดทุน เอ แอล แซด เนี่ย ก็โอเคนะ ไป ไปกันต่อ ไอ ดี ที่สามนะครับ ไอ ดี ที่สามเป็น ไอ ดี หลักๆแรกๆนะครับ จะเรียกมันว่า ไอ ดี หลัก <laughs> จะเอาอัพมันไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่วันนะ ลุ้นของก่อนนะครับ ได้ โอ้โห ได้น้อยมากนะครับ ได้ firework มาที่ ยี่สิบสาม อัน ได้แค่สี่กล่องนะ ได้น้อยมาก ได้น้อยมาก ส่วนกำไรนั้นไม่มีสักอันนะครับ และได้ rune แม็กคีมาหนึ่งอันนะ แค่นั้นเลย โอ้โห นี่คืนหนึ่งนะ หนึ่งคืนได้มา ยี่สิบ อัน แสดงว่าทั้งวันบอลเขียวน่าจะได้ประมาณ สี่สิบ อันได้นะ firework เนี่ย ไป ลุ้นครับ เท่าไหร่ก็ลุ้น วันแรกเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูไปก่อน วันต่อไปถ้าคือถ้ามันน้อยจริงๆอ่ะ เดี๋ยวจะอาจจะสะสมสองวันนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปคือ ใจอ่ะมันอยากเปิดทุกวันนั่นแหละ สี่กล่อง สี่กล่องก็เปิด เปิดหมดแหละ ลุย <laughs> ได้ ได้ดีใจแค่ ไอ ดี แรกแค่นั้นแหละ แต่ทำไมไม่มีขัดกาขนเงินเลยวะ <laughs> ไอ ดี ถัดไปครับ อันนี้เป็นของเก่านะ ยังไม่ได้ขายนะ ไม่ใช่ของใหม่ ของเก่าวัน drop ตอนวันนะครับ ไอ ดี นี้ สี่สิบ อันได้แปดกล่องนะครับ หินค้างยังไม่ได้ขายนะ โอ้ ได้สองอันนะครับ ไอ ดี นี้แจ่มนะ โอ้โห ดีนะ ออกตัวดีตั้งแต่กำไรแล้ว แต่ว่าต้องได้ของดีแน่นอนเลย ได้กำไรสองอันนะครับ ไอ ดี นี้ แจ่มแจ่มแจ่ม จริงเราควรจะบอทบอลเขียวนั้นแต่ตั้งแต่แรกแหละ ไม่ควรไปแบบดึงดันบอทร้อยสามสิบนะ เพราะถ้าบอทบอลเขียวตลอดคือ เจมจะเพิ่มทุกวัน <laughs> ไม่เพิ่มมากก็เพิ่มน้อยนะ แต่ดึงดันไปบอทร้อยสามสิบไง มันก็เลยทำให้แบบว่า เอ้ย เจมไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ช่วงที่ผ่านมานะ ลุยครับ เฮ้ย ผมจะบอกว่าไอ้แหวนเนี่ย มันมีแหวนถาวรด้วย แต่ว่า <laughs> ดวงผมอะเชื่อ หนึ่งวัน <laughs> โอเคนะ ผ่านไปสำหรับ ไอ ดี ที่ ไอ ดี ที่สี่นะครับ คือเปิดกล่องไม่โอเค แต่ว่า drop โอเคนะ เพราะว่าเราได้เสร็จกำไรมาสองอันนะครับ ไอ ดี สุดท้ายครับ ไอ ดี หลักของเราบอทไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแมลง เรามาลุ้นแหวนกัน ต้องบอกว่า ไอ ดี เนี้ยผมบอทมาแล้ว เกือบจะห้าร้อยรอบนะครับ ให้ทายว่าแหวนเท่าไหร่นะครับ แน่นอนครับ ดวงอย่างผมเนี่ย ศูนย์วงครับ ไอขี้หาย บอทมาจะห้าร้อยรอบ แหวนไม่มาสักวงเดียวนะครับ firework ห้าสิบห้า อันนะครับ ก็สามารถเปิดได้ สิบเอ็ด กล่องนะ อยากได้แหวนมากกว่า <laughs> อยากได้แหวนมากกว่า เหลือดันอยู่ สอง อันนะครับ แสดงว่าลงไป หนึ่งคืนได้ ยี่สิบแปด รอบนะ ไม่มีแหวนเลยอ่ะเพื่อนทำไมมันแย่ขนาดนี้วะ ใบอะไรเนี่ยใบดูด โอ้โห นึกว่ามันจะมาเออ น่าจะอยู่อีกหน้าหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่มีเลย แหวนไม่มีแม้แต่วงเดียวผมไม่ได้แบบพูดเล่นนะ น่าจะ น่าจะลงคืนนี้เสร็จน่าจะไปห้าร้อยรอบแหละ คือไม่มีแหวนแม้แต่วงเดียวนะครับแหวนวงเดียวก็ไม่มี อะไรมันจะแบบซวยขนาดนั้นวะ คนเรา ไป เรามาเอาไฟเวิร์กก็ได้ สิบเอ็ดกล่องครับ ไอ ดี สุดท้าย ลุย เฮ้ยคุณมิทิวมาอีกแล้ว ออกง่ายนะเนี่ย เอาจริงเอาแค่ ไอ ดี แรกกับ ไอ ดี เนี้ยสอง ไอ ดี อ่ะ มันแค่ยี่สิบกว่ากล่องนะ ผมเปิดมารวมๆทุก ไอ ดี ก็แค่ประมาณ สามสิบสี่สิบ กล่องปะ สามสิบสี่สิบ กล่องนี่คือออกคุมสองอันนี้มันมันเยอะแล้วนะ ถือว่าเยอะนะครับ ได้ยัดสมุดนะสำหรับ ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลักได้อะไรมาก็ไม่รวยหรอก ยัดสมุดหมด อันนี้ของหนึ่งวันนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีแหวนวันเกิดหรอ ผมดูผิดหรือเปล่า <laughs> ผมลืมดูหรือเปล่าว่าไม่มีแหวนวันเกิด หรือว่ายังไง นี่ได้คุมแล้วนะครับ ของแรวันนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าสำหรับจำนวนกล่องที่เปิดนะ กับเรทของที่ผมได้นะ ผมถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามัน มันไม่ได้แย่นะครับ แต่ถ้ามันจะเป็นคุมเสกคุมไฟมันจะดีกว่านี้ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูใหม่วันพรุ่งนี้นะกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ